แมตช์นี้แม่ ๆ ให้ใครกันคะ ชุดประจำชาติสุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของ Miss Grand Thailand 2025 บางคนเดินมา บางคนแทบจะลอยมา บางคนคลานมาก็มีนะคะ แต่ละคนจะสวยจะปังแค่ไหนไปดูกันค่ะ ถ้าพูดถึงการประกวดมิสแกรนด์หนึ่งสิ่งที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ ก็คือรอบชุดประจำชาตินี่แหละค่ะ ต่างจังหวัดเขาก็ขนวัฒนธรรมต่างๆ มาโชว์กันแบบอลังการสุดๆ ดูแล้วก็เพลินตามากๆ แน่นอนว่าการประกวดก็ต้องมีผู้ชนะค่ะ และผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด 5 อันดับ ก็จะได้รับสิทธิ์เข้าสู่รอบท็อป 25 ไปโดยทันที โดย 5 คนแรกนี้ก็คือ คนที่ 1 มิสแกรนด์กรุงเทพค่ะ คณาพรพัฒนพัฒน์ชุด Amazing Thailand ในชุดเนี่ยมีทั้งสถาปัตยกรรมของวัดพระแก้ว วัดอรุณ โขนไทย รถตุ๊กตุ๊กหมีเนยหมูเด้งก็มา ลาบูบูสวมสบายชุดไทยก็มีค่ะ ส่วนด้านหลังชุดจะเป็นลวดลายไทยสีทองอร่ามสื่อถึงวัฒนธรรมอันเรืองรองในยุครัตนโกสินทร์และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนสีทอง ดินแดนของประเทศไทยค่ะ คนต่อมาคือมิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ คุณเชอเอมชยาธนุชสอนทัศน์มาในชุดอีงูพิษ เพื่อแสดงให้เห็นถึงหมู่บ้านงูจงอาง แสดงถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดขอนแก่น ชาวบ้านที่นั่นค่ะ เขาจะเลี้ยงงูจงอางเอาไว้เกือบทุกบ้านเอาไว้จัดแสดงโชว์ ก็เลยมีคำเปรียบเปยที่ว่า อสรพิษที่ว่าร้ายยังต้องพ่ายให้กับกลคน ร้ายกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด สุดจัดยิ่งกว่าสัตว์มีพิษ คืออสรพิษในคราบมนุษย์ คนที่ 3 สนุกสนานมาเลยค่ะ มิสแกรนด์ภูเก็ต น้องกชเบลสารันรัตน์มาในชุด Sunset at พรหมเทพ Cave ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแหลมพรหมเทพ ที่กำลังสะท้อนความงามของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินค่ะ เขาสื่อออกมาในชุดเป็นธีมแบบคาบาเร่ภูเก็ต หนึ่งในอาชีพที่สร้างชื่อเสียงและการท่องเที่ยวให้จังหวัดภูเก็ตมานานแสนนาน เรียกได้ว่าถ้านักท่องเที่ยวคนไหนมาเที่ยวภูเก็ตก็ต้องมาดูคาบาเร่ภูเก็ตให้ได้ และคนที่ 4 ก็คือมิสแกรนด์แพร่ค่ะ คุณอาร์มชุติมาโสดาพัก ชุดราชินีช่อแฮที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่อแฮ หมายถึงผ้าแพรพันสื่อถึงธงบนยอดสูงสุดของพระเจดีย์สะท้อนความเชื่อในการบูชาพระธาตุช่อแฮ เพื่อความสำเร็จสูงสุดแบบปังๆ และคนสุดท้ายของเมื่อคืนนี้ที่เข้ารอบไปก็คือมิสแกรนด์ลำพูนค่ะ น้องโซแบมปณิชดาคงสวรรยา มาในชุด Twinkle ยี่เป็ง Lantern หรือว่าโคมไฟยี่เป็ง ที่ส่องแสงระยิบระยับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเพณียี่เป็งของจังหวัดลำพูนค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ 5 คนที่ได้รับรางวัลไป แต่นอกเหนือจากนี้ที่เอ่ยมาก็สวยๆกันทั้งนั้น ใครว่างก็ไปหาดูแบบเต็มๆได้นะคะ อลังการงานสร้างสมกับเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์จริงๆค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ